เอาสรรเสริญมันเป็นเรื่องของโลกแล้ว ท่านพาเฮาก็เอาธรรมกันตัวเอามรรคเอาผลกันตัว ผู้ใดเอาของหมู่นี่มันก็บ่งบอกเรื่องจิตใจมันต่ำเด้ จิตใจมันต่ำ ของหมู่นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นเอาถิ่มแล้ว เฮาก็ยังจะไป เอามากินอยู่นี่แหมเอากินก็บ่เอาถิ่ม กินน้ำซ้ำเอาคำกับสอนพุทธเจ้าเอามาหลอกชาวบ้าน นี่กันกำลังนะ มันเริ่มเป็นหลายๆสำนักแล้วในช่วง อุตริกันอุ้ย นี่มันเนี่ยคำ อันนี้เขามาถามเราบ่อยเหลือเกิน อันนี้เขามาถามเราบ่อยมากเลยเพราะว่ามีคลิปอันหนึ่ง อ้างตัวว่าหลวงปู่มหาบัวทำนายไว้ว่า จะมีพระภิกษุสององค์เป็นพระหนุ่มรู้อาจเห็นธรรมได้เร็ว โอ้โห มันก็คือ การสร้างหลุมอำพรางไว้ให้คนไปตกนั่นเอง ปู่บ้านตาดไม่เคยพูด เรายันได้เลยเราขี้เกียจถามปัญหา พวกเรียกว่าศรัทธาญาติโยมมาถามเราบ่อยเหลือเกินว่ามันจริงไหม เราบอกได้เลยว่าการคิดการกระทำเช่นนี้ก็คือหลอกขุดหลุมพรางให้คนไปตก เราอยู่กับท่านท่านไม่เคยได้ทำนายใคร10 กว่าปีเอ้ย10 ปีที่เราอยู่กับท่าน แล้วครูบาอาจารย์รุ่นที่เคยอยู่ด้วยกันก็เหมือนกัน พระบ้านตาดเขาจะรู้กันของมันเนี่ย มาถามเราจนไม่ใช่หน้าที่จะตอบจริงไหม มันเป็นการสร้างหลุมพรางให้คนไปตก หลอกคนเพื่อจะให้ไปติด ว่า มีพระอักษรนั้นอักษรนี่บรรลุธรรมได้เร็วต่อไป ลูกศิษย์เราฟังนะลูกศิษย์เราหมายถึงลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์บ้านตาดก็จะได้อาศัยเขาโอ้โหมันอุตริขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเป็นพระเราบอกว่าขาดจากความเป็นพระเลยนั่นน่ะ แต่ว่าจะพูดตั้งนานแล้ว นี่มันหนาหูเหลือเกิน ไม่มีทางถ้าจะพูด มันหลอกคน การกระทำเช่นนี้นี่คือขุดหลุมให้คนไปตก ทำท่า แย่อักษรอย่างนั้นอักษรอย่างนี้คนก็จะไปคือมันจะหลอกคนเข้าไปหามันไง เป็นแผนการที่ชั่วร้ายมาก เราการันตีได้เลยไม่มีคำเนี่ย เราว่าจะตอบเราขี้เกียจตอบละเดี๋ยวก็มาถามเดี๋ยวก็มาถามเราบอกเป็นไปไม่ได้ พอขาดเราก็ยอมขาดอย่าให้เราตกนรกด้วยคำพูดที่ว่าท่านทำนายนี้ก็เราจะยอม พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านไม่เคยทำอย่างเนี้ย แอบกินกันนักกันหนาแล้วการกระทำนี้เนี่ยเราบอกได้เลยไม่ใช่พระสายบ้านตาด ถ้าออกมารูปเนี่ย หลอกลวงชาวบ้านเขาเนี่ย โอ้โห ฟังไม่ได้เลยนะ
วันสองวันมันมีโผล่ขึ้นมาอีกเลยค่ะ วันคลิปนี้มันโผล่
เราในฐานะลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะท้วงติงได้เหมือนกันว่า10 ปีที่เราอยู่กับท่าน เราไม่เคยเห็นเพราะเราอยู่ในห้องท่านถ้าว่าในบรรดายุคนั้นเราเป็นคนที่ได้เข้าห้องท่านบ่อยที่สุด มีอะไรท่านจะเล่าท่านจะไม่เคยอุตริท่านไม่เคยพูดของพวกเนี้ย แล้วลูกศิษย์บ้านตาดก็จะมีการกระทำเช่นนี้อีกด้วย มันคลิปเทวทัต ทำลายศาสนาหาลาภเข้าใส่ตัว เราดูแค่นี้เราก็รู้ การกระทำพวกเนี้ย เดี๋ยวก็มีคนมาถามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จริงไหมท่านอาจารย์จริงไหมอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงแล้วก็ฟัง เราบอกไม่ใช่ เป็นหลักการที่จะเอามาหลอกหลักการตลาดที่จะชี้จุดไว้ให้คนไปตก เราอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ เพราะ